วัดศรีปิงเมือง เวียงลอ จังหวัดพะเยา ตำนานพระเจ้าตองเวียงลอ ที่สาบสูญไป 36 ปี
แม่ก็มีเล่าหื้อหนูฟังก็เต้าตี้ทราบมาก็ตั๋วเองเนาะ แม่ก็จื้อแม่ทัศนา สิทธิภา เป๋นคนตี้เกิดนี่ใหญ่นี่ ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ พระเจ้าตองนี่คือ 900 ปี๋หรือ 1,000 ปี๋ วันตี้ 9 ของตุลาปี๋ 31 แล้วก็โดนโจรกรรมไป โดนโจรกรรมไปได้ 36 ปี๋ โจรกรรมนั่นต๋อนเมื่อคืนนี่ ต๋อนตี้โจรกรรมเมื่อคืนนี่จะเป๋นมืดฟ้าหมด บดฝน ฟ้าฮ้องฟ้าคางนักขนาดอี้นะเจ้า หายไป มืดฟ้าบดฝนนั่น เดิ็กมาก็หาย หาย พอแจ้งมาก็ฮู้ว่า พระเจ้าตองของเฮานี่หาย ไอ้เจ้าบ้านเฮาก็เปิ้นก็รวมตั๋วมาตี้หน้าอันเจ้าป้อพญาลอ ก็มาสาปแจ้ง ถ้ามีคนเอาไป ก็ขอหื้อมีอันเป๋นไป ศูนย์บ้านเมืองเฮาก็เลยทรุดโทรม วัดวานี่ก็บ่มีสง่าราศีหม่นหมอง ก็เหลือก้าตั๋วของเปิ้น กำนี้ต๋อนตี้เปิ้นหายไปก็บ่มีโซเชียล บ่มีโทรศัพท์อะหยัง ก็มาตั้งกั๋นสวดมนต์เมื่อป๋ายปี๋ตี้แล้วนี่ เดือนสิงหากันยาหยังเนี่ย สิงหากันยาเถิงต้นปี๋ ปี๋ตี้แล้วก็ ทุกวันอาทิตย์จะมารวมหัวกั๋นสวดตี้นี่ สวดขอหื้อบุญบารมีพระเจ้าตองกลับคืนมา สวดมนต์ได้พักนึ่งก็ฮู้ว่าเปิ้นไปอยู่ประเทศยุโรป เปิ้นจะเปิดประมูลพระอะไรนี่ เปิ้นไปผ่อ ทีนี้เปิ้นหันพระเจ้าตองนี่อยู่หั้นน่ะ บนเจดีย์นี่ว่า เหมือนกับลักษณะตี้เปิ้นลงโซเชียลว่า พระเจ้าตองนี่เป๋นของเวียงลอ เป๋นของพะเยา เปิ้นเลยอธิษฐานจิตว่า ถ้าหากแม่นพระเจ้าตองแต๊ ขอสถิตสถานอยู่ตี้นี่ เดี๋ยวจะติดต่อกลับคืนวัดศรีปิงเมือง เหมือนกับอย่างกับตี้เปิ้นสวดมนต์หา แม่นกรมศิลป์เปิ้นตรวจแล้ว หน้าตักเต้าใดเต้าใดเปิ้นตรวจแล้ว ป๋ายปี๋ 67 วันตี้ 13 ของมกรา 68 ก็มาทำงานสมโภชของเปิ้น แล้วปี๋นี้ครบรอบปี๋ 69 ปี๋นี้วันตี้ 13 ก็ทำไปแล้ว เจ้า เจ้าบ้านเฮาก็เลยดีใจ๋กั๋น ศรัทธากั๋น ใผก็มากราบไหว้ และอีกอย่างวัดนี่ก็เป๋นวัดเก่าแก่ 900 ปี๋หรือ 1,000 ปี๋ แล้วพระธาตุศรีปิงเมืองนี่กับพระตรงนี้ก็เป๋นพระหินทราย พระสามปี้น้อง คนก็มาอยู่ทุกวันนะเจ้า มาเข้าออกเข้าออก บางวันก็เยอะ บางวันก็บ่ค่อยมีเต้าใด คนรุ่นหลังนี่อยากจะใค่หื้อเปิ้นฮู้จักก็คือเปิ้นจะหื้อเปิ้นมากราบไหว้อะ คือเปิ้นเป๋นของศักดิ์สิทธิ์อี้เจ้า เป๋นพระตี้ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเปิ้นบ่ศักดิ์สิทธิ์เปิ้นก็บ่ได้กลับคืนมา 36 ปี๋อี้นะ หนูลองกึ๊ดผ่อเอา
การอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรม ยังคงต้องพึ่งคนรุ่นใหม่มากราบไหว้ กระจายข่าวสารดังที่แม่ทัศนาได้กล่าวไว้